จริงๆบอกได้เลยว่าคล้ายๆกับ เอ็ม วี ของรุ่นพี่ค่ะ เอเค
หลา
บี แต่ไม่ได้คล้ายมากเราเอามา adapt เป็นในเวอร์ชันของพวกเรา ซึ่งมีการวิ่งแน่นอนค่ะ
เนาะ
ถ้ามีเพลงนี้ขึ้นมาทุกคนก็จะนึกถึงภาพการวิ่ง
นึกถึงวิ่งตังวิ่ง
ซึ่งพวกเราก็มีวิ่งซับอยู่ค่ะ
เป็น เอ็ม วี ที่ทุกคนก็พอพอจะเดาออกว่ามันเป็นสองสถานที่ค่ะ
ว่า
มีเวลาหนึ่งวันในการทำค่ะ ต้องแบ่งเป็นกองเล็กกองใหญ่
อ๋อ
มีซีนตลกตลกค่ะ ที่แบบว่า member เล่นกันก็มันจะเล่นเป็นกลุ่มๆ ให้แฟนคลับไปซูมดู
เป็น feel แบบตลกอุปกรณ์อะ
ตอนที่ฟัง Breakdown อะเรารู้สึกว้าวมากเพราะแบบพี่เขาเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ยิบย่อยไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ costume อะคิดว่าน่าจะมีมากกว่าห้าแบบ
อือหือ
บอกเลยว่า costume ใน เอ็ม วี ของหนูกับของคณิง มีเหตุผลที่เป็นสิ่งนั้นด้วย
ใช่
คือตอน
แบบ
ค่ะ
ที่รู้ว่าขนลุก
ไอ้
Easter egg แบบเยอะ
เลยอะ
มีซีนแบบว่าตึงดึงดึงตึงตึงอยู่ซีนหนึ่ง
อุ๊ย
อุ้ยพี่อยากเห็นซีนนั้นมากเพราะว่า
อ่าแล้วพอพี่อุ๊บบอกอยากเห็นอีกคนดูก็บอกอะไรวะเนี่ย